ครับในคลิปนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม DAW ของตัวโปรแกรม Samplitude นะครับในกรณีที่แบบว่า บางคนคือถ้าเกิดทำงานกับผมนี้คือบางทีอาจจะมี preset ที่มันสำเร็จรูป แต่บางคนอาจจะนึกขึ้นมาว่าแบบมันมาอย่างไงการ insert การ assign การออกแบบเรื่องอะไรพวกนี้เพราะว่าคือพอผมทำ template ไว้ให้แล้วนะไม่ใช่มันเป็น เครื่องมือสำเร็จรูปคือถ้าเกิดจะทำนอกเหนือจากนี้ก็อาจจะต้องไปศึกษา แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันจะต้อง add track แล้วก็ insert track อะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับ ก็คือ ก่อนอื่นเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก็มาที่ new project ตรงกระดาษขาวๆนี้มาตรงนี้ก็ได้ new project ขึ้นมา ผมก็ใส่ชื่อลงไปปกติแล้วก็ชี้ไปที่ตำแหน่ง ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้ว ผมจะเก็บไว้ตรงนี้ ครับผม เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้อง create folder เพราะว่าเราสร้างโฟลเดอร์ไว้เรียบร้อย ส่วน template ตรงนี้ผมจะไม่เลือก ผมจะเอาแบบเปล่าๆถ้าแบบเปล่าๆก็คือเราก็ต้อง assign ใหม่ ก็ต้อง assign ใหม่ ทีนี้มันก็จะบอกว่า number track ที่มันจะเริ่มต้น ขึ้นมาเนี่ยเราจะเอากี่ track ก่อน ในคลิปวิดีโอนี้ผมขอเป็น4 track แล้วกัน หรือเอา track เดียวก็ได้ง่ายๆ เอาเป็น track เดียวเสร็จแล้วก็sampling rate เราก็คือถ้าเป็นงาน broadcast เราก็ตั้งไว้ที่ 48,000 แบบนี้แหละแล้วความยาวของ ตัว template เนี้ย ความยาวของตัวโปรเจกต์ที่เราจะสร้างเนี้ยเราจะเอาความยาวเท่าไหร่ แต่จริงๆ ความยาวไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่า คือถ้าเกิดเรา record ไปเรื่อยๆ หรือว่ามีภาพมีวิดีโอที่มีความยาวเท่าไหร่มาลงเนี่ย มันก็จะยืดออกไปเรื่อยๆ ดังนั้น ไอตัวdefault project length ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งเท่าไหร่ก็ได้ครับผมเดี๋ยวมันก็จะยืดออกไปเรื่อยๆของมันเองแหละเสร็จแล้วเราก็กดโอเคไปเลยพอกดโอเคมาปุ๊บเอาแล้วเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ ไม่รู้คือมันก็จะไม่เหมือนไอ้ไม่เหมือนไอ้ template ที่เราสร้างเอาไว้ใช่ไหมก็จะมี track เปล่าๆซึ่ง track ตรงนี้ชื่อมันก็ไม่ได้ตั้งอะไรมันก็จะเป็น track audio ปกติครับผม ก็ก่อนอื่นเราก็มาดูมันก่อนว่า เวลาเราจะ insert track นะครับ เวลาเราจะ insert track ปุ๊บ เราต้องเลือก track ใด track หนึ่งก่อน แล้วก็หรือว่าจะคลิกขวาใส่ตรงนี้ก็ได้ก็ insert track ออกมาก็ได้ครับผม แล้วก็กด insert มันก็จะขึ้นมาเป็น track 2 track 3 track 4 insert ไปเรื่อย แต่ถ้าเราต้องการที่จะลบ track นั้นๆแหละ สมมุติว่าผมจะลบ track T3 ตรงนี้ผมก็คลิกขวา เหมือนกัน แล้วก็เลือกมาคำว่า delete track ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะหาย มันก็จะเหลือแค่ track ที่ 2 1 2 แล้วก็ 4 อะไรประมาณนี้คือ Digital Audio Workstation พวกนี้คือให้มองง่ายๆว่ามันก็เป็นมิกเซอร์นั่นแหละ ถ้าเรานึกภาพมิกเซอร์อนาล็อกออกใช่ไหมก็เป็นมิกเซอร์คล้ายๆกันแหละก็มี fader มี aux มี bus มี output อะไรต่างๆ มี input มี output การผสมเสียงอะไรเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันอยู่ในหน้าตาแบบนี้เราอาจจะนึกภาพไม่ออก เราต้องกดหน้า panel mixer มันขึ้นมาโดยกด M ปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้ามิกเซอร์แบบนี้ ถ้าเกิดเราเห็นมิกเซอร์แบบนี้อ๋อ ก็ยังพอนึกภาพออกว่านี่มันเป็น fader ส่งไปที่ตรงนั้นตรงนี้อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราได้ track แบบนี้แล้ว เราต้องการที่จะinsert track หรือว่าเปลี่ยนชื่อ track เราก็สามารถ double click ตรงนี้นะ แล้วก็ลบชื่อมันแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ อาจจะเป็นไมค์ หนึ่งอะไรประมาณนี้ ทีนี้พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ใน track ต่างๆอ่ะใน track ต่างๆ เราต้องการที่จะ insert plug in อะไรเข้ามาก็ insert เข้าไปได้ อย่างสมมุติว่า track นี้เราต้องการอัดใช่ไหม ทีนี้ต้องการอัด เราก็กดปุ่ม record ตรงนี้มันก็จะอัดเสียงเข้าไปแล้ว แต่ทีนี้เราก็ต้องมามองว่าinput ที่มันรับเข้ามา มันก็จะเป็น input 1 2 ใช่ไหม ทีนี้ การอัดเนี่ยอย่างสมมุติถ้าผมอัดไปอย่างนี้ปุ๊บเสียงผมเนี่ยมันก็จะเป็น track แบบนี้เป็น track แบบสเตอริโอแต่ว่าเวลาอัดไมค์จริงๆเขาก็จะอัดเป็นแค่ track เดียวเพราะว่าไมค์มันเป็น input เข้าไปแค่อันเดียวใช่ไหมมันไม่ได้เป็นสเตอริโอแบบนี้มันเราต้องอัดเป็นแบบ mono แต่ที่จริงเสียงที่มันเข้าไปแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นสเตอริโอมันเป็น duo mono เสียงซ้าย กับขวาเนี่ยที่มีความเท่ากันครับผมพอเสร็จแล้วปุ๊บ พอมันเป็น track แบบนี้ใช่ไหมมันจะไม่ตรงตามที่วัตถุประสงค์ที่เราสร้าง track เพื่อที่สำหรับ record ใช่ไหมเราก็ต้องไปปรับ track นี้ให้มันเป็น track แบบ input แบบ mono โดยที่เราก็ต้องคลิกขวาไปที่ track นี้แหละ แล้วเลือก track option ก็คือกด alternate I คือพวกคีย์ลับอะไรต่างๆให้สังเกตดูนะ ให้เราจำพวกข้างๆ พวกนี้ เราก็สามารถรู้จากคีย์ลับพวกนี้มันได้ ในการเข้ามาที่ Track Option ก็คลิกขวาแล้วเลือกTrack Option มันก็จะ เป็นค่า Setting ให้เราตั้งขึ้นมา แบบนี้ พอเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะเห็นไหมมันจะมีคำว่า Audio Option แล้วก็ตอนนี้มันเลือกเป็นสเตอริโออยู่ เราต้องเลือกเป็น mono คือพอเลือกเป็นสเตอริโอใช่ไหม อย่างตัวนี้ผมต่อ mixer Midas อยู่ มันก็เลือก Input 1 Input 2 เข้ามาใน track ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราต้องอัดไมค์ก็คือมันต้องเป็น track แบบ mono ใช่ไหมเราก็มาเลือกเป็น mono ปุ๊บ เห็นไหมค่าตัวนี้มันจะเปลี่ยน มันจะเลือกเอา Input 1 ทีนี้ Input 1อ่ะ track นี้มันอาจจะเป็น Input 1 หรือเป็น Input อะไรแล้วแต่เราจะไป assign เลือกเราก็เลือกแบบนี้ แต่จริงๆเราไม่ต้องมาเลือกตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกตรง ด้านซ้ายของตัวโปรแกรมครับผมก็อันเนี้ยมันก็จะโอเคเรียบร้อย ทีนี้ track เนี้ยมันก็จะเป็น track input แบบ mono นะ track ตัวนี้จะเป็น track input แบบสเตอริโออันนี้ก็เป็น input แบบสเตอริโออัดแบบ2 channel ทีนี้ ตอนที่ผม insert เมื่อกี้ใช่ไหม ผม insert เมื่อกี้ผม insert ที่ track มันเป็นสเตอริโอ track ต่อไปที่มัน insert ออกมามันก็เลยเป็นสเตอริโอแบบเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่สเตอริโอ input เป็นแบบดูโอก็คือ 1 2 input 1 2 input 1 2 อะไรประมาณนี้ทีนี้ถ้าเกิดผมมาคลิกขวาใส่ตรง track นี้นะ ใส่ตรง track นี้ที่มันเป็น input 1 เป็น track แบบ mono แบบนี้ปุ๊บ ผมกดคลิกขวาแล้วมาที่Insert track แล้วมา insert track ตรงนี้ปุ๊บ ดูนะ track ที่มันตกลงมาเมื่อกี้เห็นไหมมันจะมีเหมือนกันมันจะเป็น input 1 ส่วนนี้มัน input 2 อัน ก็จะประมาณนี้ในการ insert track ถ้าเกิดเราจะ delete ก็แต่เผอิญว่าเมื่อกี้ที่มันแตกลงมาเราไม่ได้พิมพ์ชื่อ T แล้วก็ เลข 2 ตรงนี้มันก็เลยตีกันลงมา สมมุติว่า ถ้าอย่างเราไปพิมพ์ชื่อใส่มันทุกอัน ให้มันเป็นสิ่งที่มันต่างกันปุ๊บแบบนี้ พอผม insert track มานะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนปุ๊บ insert ปั๊บลงมาเห็นไหม นี่คือ track ใหม่ที่มันเกิดขึ้นมาครับผมทีนี้ track พวกนี้เราสามารถที่จะสร้างเป็นสีสันอะไรต่างๆ ได้ใส่สีเข้าไปโดยที่คลิกตรงรูปตรงนี้ มันก็จะมีรูปสี เราก็เปลี่ยนออกเป็นสี track สีขาว track สีชมพู track อะไร คือสร้างจุดเด่นให้ track ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง record เข้าไปนะว่ามันเป็น track เดียวจริงหรือเปล่าเห็นไหม ปุ๊บเรากด record record เข้าไปพอ record เข้าไปเห็นไหมมันก็จะเป็น track เดียวปกติแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยคืออัดเข้าไปแรงเกินนะ <laughs> แรงเกินไป ปกติเวลาเราอัดเสียงเราไม่ได้อัดถึง ขนาดนี้หรอก อันนี้0 dB มันดิจิตอลนะมันจะมากกว่าอนาล็อกจริง ๆ ก็ สัญญาณที่เราอัดเข้าไปเนี่ยมันที่เราใช้เนี่ยก็คือเขาจะเรียกเป็น dBs ครับผม แต่ถ้าปกติที่0 VU ตรงนี้มันก็จะต้องเท่ากับลบ18 dBs แต่ว่า เวลาเรา mix ออกอากาศหรืออะไรพวกนี้เราก็ mix แค่ลบ12 แค่นี้แหละ นั่นแสดงว่าตอนที่เราอัดเราไม่ต้องอัดถึงลบ12 เพราะว่า พวกนี้เดี๋ยวเรามาดึงตอนที่เรา mix ต่างหากก็ได้ เพิ่มเสียงลดเสียงก็จะประมาณนี้ในการ insert track ในการ assign track ต่างๆ ว่าจะอะไรยังไง ทีนี้มันก็ยังมี track ต่างๆนะที่เราให้ insert อีก ก็คือเดี๋ยวผมจะกดคลิกขวาที่ track นี้อีก ปึ๊บ ดูนะ มันจะมี insert track insert separate track อะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกับว่าให้เราเลือกหลาย ๆ อันได้ อย่างสมมุติว่า เราต้องการที่จะ เปิดออกมาทีเดียวเลย5 track ตึ้มทีเดียวเลยก็กดปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมาทีเดียว5 track แบบนี้ ทีนี้มาดูอีก มันก็จะมี new track MIDI new track folder อะไรพวกนี้ผมไม่ขออธิบายแล้วกัน MIDI พวกนี้มันก็จะพวกแบบทำ MIDI ทำเพลงทำอะไรพวกนี้ต่างหากครับผมทีนี้มันก็จะมี track sub bus ก็เรียก bus ละกัน track sub mix bus track aux bus track surround bus track surround master ทีนี้ ไอ surround ไม่ขอพูดนะเพราะว่า surround เนี่ยมันเป็นพวก 5.1 7.1 การ surround เสียงอะไรพวกนี้แต่ว่า track ที่เราสร้างตอนนี้มันเป็น track แบบสเตอริโอมันไม่ใช่ surround ครับผม ทีนี้มันก็จะมี sub mix sub mix bus กับ aux bus ผมขอเรียก bus ละกันส่วนอันนี้ขอเรียก aux ละกัน สมมุติว่าถ้าเกิดผม insert bus ปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะบอกว่านี่เป็น bus หนึ่งเดี๋ยวผมเลือกเป็น aux มันก็จะออกเป็น aux มันจะความหมายมันจะต่างกันนะคือถ้าเป็น aux เนี่ย aux เนี่ยมันจะสามารถส่งตรงที่ channel ออกไปที่ aux ได้ อย่างสมมุติว่า ตอนเนี้ย ผม เปิดเป็นหน้ามิกเซอร์เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดคนมีพื้นฐานเกี่ยวกับพวกมิกเซอร์อะไรพวกนี้มันจะไปง่ายอย่างสมมุติว่าตรงเนี้ยผมต้องการส่งไปที่ aux ใช่ไหมส่งไปที่ aux ผมก็เปิด aux ตรงเนี้ยเสียงมันก็จะออกไปที่ aux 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 หนึ่งตรงนี้ครับผมแต่ทีนี้ ถามว่าเสียงมันทำไมไม่ไปชื่อว่ามันเป็นที่โหมดมอนิเตอร์เนี่ยถ้าเกิดเดี๋ยวผมกด Y เลือกโหมดมอนิเตอร์ไป มัน น่าจะดึงกันกับไอเนี่ย มันน่าจะดึงกันเพราะว่าอันเนี้ยมันก็ไปออก master นี้มันก็ออก master เหมือนกันเดี๋ยวหาเสียงอันนี้ดีกว่า หาเสียงอัดเข้าไปดีกว่า1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3เดี๋ยวผมจะ play ให้ดู ถ้าเกิดเรา
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
มันก็จะไปคือผม ใส่มากเกินไปก็คือที่บวก5 dB
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
เห็นไหมก็คือ track channel input ตรงเนี้ยมันไปออกที่ master ส่วน bus ส่วน aux หนึ่งตรงเนี้ยมันก็ไปออกที่ master เหมือนกัน มันไปออกที่ master เหมือนกันแต่ปกติถ้าเป็นมิกเซอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็จะออกรู aux ของมันเองแหละแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนทิศทางให้มันไปออกเอาอื่นให้มันเป็นเหมือนรู aux สมมติว่าผมให้เป็นมันไปออกอันเนี้ยมันไปออกที่ output ที่ 10 11 มันก็จะไม่ออก master แล้ว
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
ก็จะประมาณนี้ทีนี้คือพอเรา พอเราส่งมาที่ aux อ่ะมันจะสามารถเลือก assign ไปแบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจะส่งไปที่ bus ล่ะ bus อ่ะมันจะต่างกัน นี่แหละคือคนอาจจะงงเรื่อง bus กับ aux มันต่างกันยังไง คือมันก็ออกไป output เหมือนกัน output aux output bus แต่ว่าใน mixer analog นะใน mixer analog หรือว่า mixer ดิจิตอลเขาจะ assign มาแบบนั้น แต่ว่าคือพอเราส่งไปเฮ้ยมันก็ออก อันนั้นมันก็ออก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 เหมือนกัน แต่ทีนี้มันต่างกันทำไมถึงเรียก aux เรียก bus aux อ่ะส่วนมากอ่ะเขาจะมาเอามาใช้สำหรับพวกใส่อะไรพวกเอฟเฟกเสียงก้องเสียงอะไรอะไรพวกเนี้ยเวลาเราจะส่งไปที่ aux หรือว่าเป็นมอนิเตอร์ต่างๆ แต่ bus เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกรุ๊ปก็เป็นกรุ๊ปแบบไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเรียกกรุ๊ปเรียก bus เรียกอะไรพวกนี้ที่แตกต่างกันไปอย่างยามาฮ่าเนี่ยก็จะตั้งเป็น bus อย่างพวก Soundcraft นี่ก็จะเป็นกรุ๊ปอะไรประมาณนี้แต่ว่าความหมายมันก็เหมือนกันนี่แหละแต่ทีนี้ถ้ากลับกันถ้าเกิดผมส่งไปที่ bus อ่ะมันต้องส่งไปทั้งไอ้ channel โดยที่ปกติมันก็จะส่งไปที่ master แบบนี้ใช่ไหมผมก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางมันส่งไปที่ bus ปุ๊บเนี่ยเสียงมันก็จะไปที่ bus เดี๋ยวผม play ดู
1 2 3 เช็ค 1 2 3 1 2 3 เช็ค 1 2 3
มันก็จะมาที่ bus แบบนี้เดี๋ยวผมปิด aux ปุ๊บ
1 2 3 เช็ค 1 2 3 1 2 3 เช็ค 1 2 3
เห็นไหมคือเสียงอ่ะมันจะไม่ได้เสริมกันเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันไม่ได้เสริมกันยังไงเดี๋ยวจะให้ดูตรงที่ aux แล้วให้มันออก master ปกติส่วน bus ตรงนี้ก็ให้มันออก master ปกตินะถ้าผมส่งไปที่ bus แสดงว่าเสียงตรงเนี้ยมันไม่ออกไป master แล้วใช่ไหมมันไปออกที่ bus แทนเสร็จแล้วมันค่อยจะไปออกที่ master แต่ aux เราส่งมาที่ aux aux มันก็ไปออก master ส่วน channel นี้มันก็ไปออก master เสียงมันก็เลยเสริมกันแต่อันนี้ก็คือมันเป็นการ assign แบบที่เราต้องออกแบบเอง มันจะเป็นค่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือพอเรา insert track ออกมาเนี่ยมันก็ยังไงก็ต้องส่งไป master แต่ว่าพวก mixer ดิจิตอลเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะมันก็จะไปออกเอาต่างๆที่มันได้กำหนดเอาไว้แต่มันเหมือนกับว่าอย่างมิกเซอร์ดิจิตอลใช่ไหมมันก็จะออกเอา aux อะไรพวกเนี้ยต่างๆตามรู aux ต่างๆแต่ว่าถ้าเป็น audio workstation พวกเนี้ยเราก็กำหนดเองแต่ว่าถามว่าเราจะทำงานเลียนแบบเหมือนมิกเซอร์อนาล็อกหรือมิกเซอร์ดิจิตอลได้ไหมก็ได้แต่เพราะว่าจริงๆพวกนี้มันก็เกิดมาจากพวกมิกเซอร์อนาล็อกเสร็จแล้วมันค่อยเอาไปสานต่อกับพวกมิกเซอร์ดิจิตอลอะไรพวกนี้มันก็วนกันไปเรียนรู้กันไปเรียนรู้กันมาแบบนี้แหละครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตอนที่ผมส่งไปที่ bus เนี่ยเสียงมันไม่ได้เสริมกันนะเสียงมันไม่ได้เสริมคือเสียงมันก็ เขาเรียกว่าอะไรเสียงตรงนี้มันไม่ได้ออกที่ master แล้วมันไปออกที่ bus พอมันออกที่ bus เสร็จแล้วมันก็จะออกที่ master ดูจากวงที่ผมวงเอาไว้นี่นะทีนี้ถ้าเกิดกลับกันผมส่งกลับไปที่ master ปกติเหมือนเดิมนะผมส่งกลับไปที่ master ปกติเหมือนเดิมตรงเนี้ย
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
เสียงมันก็จะอยู่ทีนี้ผมลองส่งไปที่ bus นะ
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
มันก็ยังเสียงลักษณะเลเวลอะไรพวกนี้มันก็ยังเท่าเดิมอยู่ใช่ไหมแต่ทีนี้กลับกันอันนี้เดี๋ยวผมจะส่งไปที่ master ไม่ส่งไปที่ bus นะหรือส่งไปที่ bus ก็ได้เพราะว่าเสียงมันไม่ได้เสริมกันอยู่แล้วแล้วผมส่งไปที่ aux ด้วย แล้วผมก็ส่งไปที่ aux ด้วยปึ๊บเอาที่ 0 dB แล้วกันปึ๊บ ผมส่งไปที่ aux ด้วยรอดูฮะ
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
เห็นไหมมันเลเวล มันมากกว่าปกติเพราะว่า aux ตรงนี้มันก็จะส่งไปที่ master ทีนี้ aux ต่างๆมันก็จะมีหลาย aux ที่เราจะ assign มาใช่ไหมครับนั่นแสดงว่ามันเอาไว้ให้เราสำหรับส่งไปออกมอนิเตอร์ต่างๆทีนี้เราแทนที่เราจะส่งคือถ้าเป็นมิกเซอร์อนาล็อกเราก็จะส่งตรงนี้ไปออกเอาต่างๆให้มันเป็น out รู aux ใช่ไหมถ้าเป็นมิกเซอร์พวกดิจิตอลหรือว่าอนาล็อกอะไรพวกนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นค่า default ให้ออก master ไว้ก่อนแต่จริงๆมันต้องไปออกรูอื่น แต่ในทางการ mix ของ Audio Workstation มันก็ออก master แบบนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเอา aux พวกนี้มาใส่เอฟเฟกต์มาใส่เอฟเฟกต์ต่างๆอย่างยกตัวอย่างเช่น เสียงเอฟเฟกต์ผมจะใส่ ตัว ของ Magix นี่แหละ เอา reverb พวก เดี๋ยวหา reverb ก็ reverb หา reverb เอาของ โอ้ยมันทำไมมันเยอะจังเลย E reverb V reverb เอาของ Magix นี่แหละสมมุติว่าเอาแบบ small hall นี่แล้วกัน small hall ปั๊บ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 ปึ๊บ พอเราเลือกนี้ใช่ไหมปึ๊บ เราจะส่งเสียงออกมาที่ aux มันก็จะมีเสียง มาผ่าน aux แล้วมาผ่านเอฟเฟกต์
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
ก็จะประมาณนี้ทีนี้ เดี๋ยว ลง fader ต่ำๆก่อนดีกว่า มันออกไปแรง
1 2 3เช็ค1 2 1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ก่อนเอา เดี๋ยวหา small hall ก่อนเอา hall ตัวนี้แล้วก็ ปึ๊บ small Concert hall มันค่อยจะซ่าๆมันค่อยจะได้ยินชัดๆหน่อย
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
เห็นไหมมันก็จะเป็นเสียงที่มันผ่านแต่ว่าเสียงที่เราได้ยินที่มันออกแบบเนี้ยมันจะมีอยู่สองแหล่งนะแหล่งที่หนึ่งก็คือเสียงของตัวนี้ เสียงของตัวนี้เสียงของที่มันไปออก bus แล้วก็ไปออก master เดี๋ยวผมไม่ส่ง เสียงที่ออก bus ที่ไปแล้วก็ไปออก master ก็คือเสียงที่ไม่ได้ผ่านเอฟเฟกอะไรแล้วก็จะมีเสียงแหล่งที่2ที่ส่งจากตรงนี้มาที่ bus มาที่ aux แล้วก็มาผ่านเอฟเฟกเดี๋ยวผมจะโซโล่ให้ฟังตรงเอฟเฟกนะมันจะเป็นแบบนี้
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
ทีนี้เรามาฟังตรง bus นะ
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
แต่ว่าเผอิญว่า bus อ่ะมันมีเสียงไอ เนี่ยมาออกตรง master ด้วย ไม่เป็นไรคือ ผมจะให้ฟังแบบนี้ละกันเอาใหม่คือจะให้ฟังตรงที่ aux มันดังแบบไหนนะ
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
จะสังเกตดูไหมว่าเสียงจำเสียงเอฟเฟกเอาไว้นะว่ามันแรงแบบนี้ทีนี้พอผม play แบบปกตินะ
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
มีความรู้สึกไหมว่า เสียงเนี่ย มันจะมีเสียงที่ผ่านเอฟเฟกต์แล้วก็จะมีเสียงหนึ่งหนาๆขึ้นมา นั่นแหละอันเนี้ยจะพอเข้าใจแล้วว่าเฮ้ย aux หลักการของ aux เนี่ยมันทำงานยังไงคือ ถ้าเกิดเราไม่มี aux นี่นะเรา mute aux เอาไว้เนี่ยเรา mute aux เอาไว้เสียงมันก็ปกตินะ
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
แต่กลับกันถ้าเกิดเรา mute bus นี่แหละ
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
แต่คือเราเปิดออกปุ๊บ
1 2 3เช็ค1 2 3 1 2 3เช็ค1 2 3
นั่นคือมันทำให้เรารู้ว่าเสียงที่มันออกจาก bus เนี่ยมันออกมาก็คือเป็นเสียงแน่นๆปกติก็คือไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์อะไรบวกกับเสียงของ aux ที่มันไปผ่านเอฟเฟกต์แล้วมาผสมกัน นั่นแหละคือหลักการของ aux กับ bus มันเอามาใช้งานที่ต่างกันทีนี้ bus ทีเนี้ย bus พวกเนี้ยทำไมต้องส่งมาที่ bus แล้วค่อยมาคือมันเป็นการจัดกลุ่มมันเป็นการจัดกลุ่มอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดงานพวกเครื่องดนตรีอะไรต่างๆใช่ไหมมันก็จะจัดกลุ่มพวกเครื่องสายเครื่องตีเครื่องอะไรกลองชุดนี้ก็ส่งไปที่ bus ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาปรับภาพรวมหรือว่า EQ หรือใส่เอฟเฟกต์หรืออะไรก็ว่ากันไป หรือว่าจะ control fader ก็ control ไปอย่างสมมติว่าอยากจะลงกลองทั้งชุดก็ลงอะไรพวกนี้แต่ทีนี้ พวกนี้มันก็ยังมีVCA หรืออะไรพวกนี้ด้วยนะ ในการควบคุม fader แต่ทีนี้ไม่ขออธิบายVCA แล้วกันเพราะว่า จริงๆ VCA อะไรพวกนี้มันเป็นการเข้าไปควบคุมที่ fader input เลย มันแต่ว่าถ้าเป็น bus หรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นการเข้าไปควบคุม fader ของ output ที่เป็น bus นั้นๆครับผม ก็จะประมาณนี้ อันนี้ VCA 2 VCA 1ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับในการ assign แต่หลักๆแล้วก็คือผมอยากมาอธิบายเกี่ยวกับการ assign track แล้วก็การ หลักการทำงานของAudio Workstation เฉยๆครับว่ามันหลักการทำงานมันเป็นยังไง คือให้มองเลยว่า มันก็เป็นมิกเซอร์นี่แหละ มันก็เป็นมิกเซอร์แต่เพียงแต่ว่าเป็นมิกเซอร์ในรูปแบบของโปรแกรม แล้วก็เอามา mix ในรูปแบบนี้ครับผมคือถามว่ามันเอามา mix เป็นแบบสดได้ไหม ก็ทำได้ ถ้าเรามี interface มาแล้วก็เสียบกีตาร์เสียบอะไรเข้ามา มันก็สามารถ mix real time แบบนี้ได้ แต่มันไม่ได้ออกแบบมาให้ mix real time แบบนั้น เพราะว่าพอทำแบบนั้นใช่ไหม ไหนจะค่า latency ของ interface อะไรพวกนี้ที่ เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาให้แบบกัน แต่ว่าถามว่าถ้าเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลน่ะถามว่าทำไมมันทำได้ เพราะว่า มันออกแบบมาให้เขาเรียกว่าอะไร มันออกแบบมาให้มัน match กันอยู่แล้ว แต่ค่า latency มันก็ยังมีอยู่แล้วแหละในมิกเซอร์ดิจิตอลแต่ว่ามันน้อยมากๆ น้อยจนเราฟังไม่ออกครับผม ก็หลักๆแล้วก็คือการ insert track รู้ว่า track มันมายังไง สมมุติว่าผมมีไมค์ใช่ไหม มี track ไมค์อย่างเงี้ย อยากต้องการเพิ่ม track ไมค์อีกว่าต้องการเพิ่มยังไงก็คลิกขวาแล้วก็ insert track อะไรต่างๆ ทีนี้พอ track ออกมามันเป็นสเตอริโอหรือมันเป็น mono ยังไงแล้วก็มาเลือกเป็นtrack option แล้วก็เลือกให้มันเป็น mono stereo ประมาณนี้ครับงั้นคลิปนี้ก็จบการอธิบายการ insert track ในเบื้องต้น การ insert การ delete ทีนี้ก็มาอธิบายเกี่ยวกับการ insert aux คืออะไร bus คืออะไร เราจะไปใช้งานเราจะไปออกแบบยังไง พอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยหลักการมันทำงานกันแบบนี้ หลักการมันอย่างนี้อย่างนี้ เราก็สามารถที่จะไป assign หรือว่าไปออกแบบใน preset ในการ mix หรือว่าในการบันทึกเสียง หรือการทำอะไรก็แล้วแต่เราก็จะสามารถที่จะไปต่อยอดเองได้แล้วครับว่าเราจะทำอะไรในงานที่เราจะทำครับผม